โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ ไอ จี ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม ไอ จี ผมนะ จะเป็น ไอ จี บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม jameschtv อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะทุกคนเราก็มาอยู่ที่ Minecraft Review กันอีกแล้วนะ อ่า วันนี้เรามากับ Add-on NPC นะทุกคนนะ เพิ่มประสบการณ์ให้ NPC ที่มีในเกมแล้ว หรือว่า Villager นั่นแหละ เป็น Villager หลายๆอาชีพขึ้นนะทุกคน นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าเนาะ มาเร็วไปเร็ว Let's go man โอเคนะทุกคนนะ มันก็จะอยู่ในกล่องนี้เลย แต่เราเริ่มเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ก็จะมี Villager ประมาณหกนะ ไม่สิ ใช่ หก หรือเจ็ด น่าจะเจ็ด นี่คือ Villager แบบเดิม ที่จะถูกแยกออกมานะ มันจะมันจะไม่ใช่สุ่มในไข่นะทุกคน เออ นั่นแหละ ก็มาดูจากตัวแรกแล้วกันเนาะ ตัวแรกจะเป็น Villager อะไร เป็นการเทรดเกี่ยวกับสมุดหรือก็เกี่ยวกับ นี่จะเป็นเขาเรียกว่าไง อ่าบรรณารักษ์ปะใช่บรรณารักษ์ไหม ห้องสมุด ก็จะมีให้เทรดดูดิทุกคนเห็นปะ คือมันจะดีกว่า Villager ที่คุณเสกธรรมดาอย่างเงี้ย คุณต้องเพิ่มอาชีพให้มันนะ นั่นนี่เห็นไหม มันจะมีแค่นี้ แต่ทุกคนดูนี่ นี่ แล้ว Villager นี้จะสุ่มเกิดตามธรรมชาติ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อาจจะไม่ได้เกิดในหมู่บ้าน หรืออาจจะเกิด นั่นแหละ ต้องไปรอดูเอาเอง ก็ตัวต่อไปเลยจะเป็น Villager เหมือนช่างไม้นะ ใช่ไหม ใช่นะทุกคนนะ จะเป็น Villager ช่างไม้ ก็สามารถตัดไม้มาแลกได้ทุกคนเห็นไหม คือเหมาะกับการเอาชีวิตรอดมากสำหรับคนที่ไม่มี Emerald ก็สามารถเอาไม้มาแลก Emerald ได้ ดูดิ โคตรตึงแต่ทำไมมันแปลกๆ อันนี้ห้าอันแลกหก Emerald อันนี้ห้าอันแลกห้า Emerald What the fuck อะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนสามารถเอากิ่งไม้มาแลกขวาน enchant ได้เลยนะเนี่ย เอ้ยดีอยู่ดูดิ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ ขนาดนั้นเชียวเหรอ มันเยอะไปไหนแม่เจ้าโว้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูตัวต่อไป นี่น่าจะเป็นช่างก่อสร้าง ก็จะขายกับสมุดก็น่าจะเป็นแบบพวกก่อสร้างนะทุกคน อารมณ์แบบ pickaxe อะดูดิ ขายเยอะมาก สิบห้า diamond แลก netherite สองก้อน ถือว่าคุ้มอยู่มั้ง ถ้าทุกคนขี้เกียจหามานะ เออ ตัวต่อไป อ่ะไม่ใช่ละ ตัวต่อไปเชฟ ผมว่ามีตัวนี้ติดบ้านไว้ถือว่าเจ๋งนะ แบบเป็นพ่อครัวในบ้านเนี่ย ดูดิ golden เอ้ยอันนี้จะเป็นของใหม่ที่ไม่มีใน Minecraft อันนี้พิซซ่า เบอร์เกอร์ หรือว่าเป็นฮอทดอก อะไรเนี่ย เป็นเหยียบ chicken นะทุกคนนะ อันนี้ก็เอาไว้ทำเองได้ เออ ก็เจ๋งดี เจ๋งดี อันนี้พ่อครัวเอาไปแล้ว นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ โอ้ ผึ้ง คนเลี้ยงผึ้ง ก็ถือว่าได้เลย ถ้าคุณหานี้ให้เขาได้ก็รับไปเลยนะคนดาบ ก็ดีไม่ดีก็ไม่รู้อะแต่ดาบทองแตกละไวมากเลยนะ นั่นแหละ เออ แล้วก็ตัวสุดท้ายใช่ไหมใช่ ตัวสุดท้าย ก็จะเป็นหมอทุกคนนะ ก็แลกยาได้ ไม่ว่าจะเป็น อันนี้คืออะไร speed หรอใช่ไหม protection อืม อันนี้อาจจะเป็นยากันไฟ ใช่ใช่ อันนี้จะเป็น night vision อันนี้จะเป็น เอ่อ น่าจะเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ แต่ว่าทุกคนคิดภาพนะ ทุกคนขายแค่ขวดเปล่าอ่ะ คุณได้สิบ emerald อ่ะ มันโคตรตึงไปไหนอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น slow fire fighting น่าจะเป็นตกจากท้องฟ้า ใช่ไหม อันนี้ถ้าผมผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยจริงๆเนาะ ก็ NPC ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ ก็แตกต่างจาก NPC ของเราเห็นไหม ดูดิ ทุกคนดูดิ แลกได้แค่นี้ แค่นี้ เออ แล้วทุกคนดูตรงนี้ แลกได้โคตรเยอะเลย เห็นไหมทุกคน นี่แหละความแตกต่างของ NPC ที่เพิ่มมา ก็อย่างว่าเนาะ ก็สามารถอาจจะพบได้ตามป่า หรือตามหมู่บ้าน อืม ก็ถือว่าเจ๋งดี นะ โอเคนะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้คือมาเร็วไปเร็ว เพราะว่า NPC ไม่ได้มีเยอะ นะ ก็เอาไว้เอาชีวิตรอดได้ ถือว่าดีเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรหรือว่าแจกอะไรก็ฝากบอกไว้ใต้ล่างคลิปนี้ อาจจะมาช้ามาเร็วขึ้นอยู่กับที่ผมตัดคลิปแล้วก็อัด มีเวลาตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย